นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราช สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ เจ็ดสิบหก นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราช สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ เจ็ดสิบหก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีได้รับเกียรติในฐานะแขกเกียรติยศตามคำเชิญของนายรานิลวิกรมสิงเห ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ไทยและศรีลังกาที่สืบเนื่องยาวนานอย่างแน่นแฟ้น และพร้อมจะต่อยอดในด้านต่างๆ เศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว พลังงาน และการประมงสมัยใหม่ต่อไป ทั้งนี้ค่ะศรีลังกาได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และศรีลังกาจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราชในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี ภายหลังเสร็จสิ้นคณะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติ บันดารานายาเก เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นกรุงโคลัมโบ ซึ่งช้ากว่าไทยประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที มายังท่าอากาศยานทหารสองกองบินที่ หก ดอนเมือง กรุงเทพมหานคร ธนากรหนุนร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุข รวมไทยสร้างชาติย้ำชัดนิรโทษกรรมต้องไม่รวมคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นายธนากรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ กล่าวว่าหลังจากหลายพรรคการเมืองได้ยื่นและเตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมทางการเมือง ต่อสภาผู้แทนราษฎรนั้น ตนขอสนับสนุนร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ คือการร่างพระราชบัญญัติเสริมสร้างสังคมสันติสุขที่ได้เสนอต่อสภาไปแล้ว ซึ่งเห็นด้วยกับการสร้างความปรองดองในบ้านเมือง ให้เดินหน้าร่วมกันพัฒนาประเทศ เพื่อให้การเมืองเศรษฐกิจและสังคมมีความเข้มแข็ง มีเสถียรภาพมากขึ้น ทั้งนี้ค่ะการจะนิรโทษกรรมทางการเมืองใดๆก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปตามกระบวนกฎหมาย แต่ต้องไม่เหมารวมคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกทั้งมองว่าการนิรโทษกรรมจะต้องไม่รวมคดีทุจริตคอร์รัปชัน เพราะเป็นคดีอาญาที่บั่นทอนทำลายความมั่นคงของชาติ ด้านนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ กล่าวถึงกรณีความเคลื่อนไหว หลังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีพรรคก้าวไกลว่า ขอเรียกร้องให้หยุดการแสดงความคิดเห็นที่มีลักษณะการให้ร้ายโจมตีศาลรัฐธรรมนูญในลักษณะไม่ยอมรับคำตัดสิน ซึ่งคำวินิจฉัยแน่นอนว่ามีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจ แต่ทุกคนต้องน้อมรับคำตัดสินของศาล ไม่เช่นนั้นหลักการบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปไม่ได้ คดีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชนะกลับเข้าสู่สภา โห่ร้องชัยโย พออีกคดีก้าวไกลแพ้มีมวลชน โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์กลับด่าทอโจมตีอย่างเสียหาย โดยคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยค่ะศาลไม่ได้เริ่มต้นตั้งต้น หรือนั่งปั้นแต่งข้อเท็จจริง แต่เกิดขึ้นจากการมีผู้มาร้อง และพิจารณาตามข้อเท็จจริง ทั้งนี้ค่ะการวิจารณ์คำวินิจฉัยสามารถทำได้ แต่จะต้องกระทำโดยสุจริตและที่สำคัญ ต้องไม่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย เสียดสี โจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือน ระวังหากวิจารณ์ในลักษณะละเมิดศาลก็จะถูกดำเนินคดีได้ รัฐบาลยกผลซูเปอร์โพลประชาชนส่วนใหญ่เชื่อมั่น รอคอยเงิน Digital วอลเล็ตยันพร้อมเดินหน้าเพื่อประโยชน์สูงสุดกับประเทศ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยถึงผลการศึกษาของสำนักวิจัยซูเปอร์โพลซึ่งศึกษาเรื่องเงิน Digital วอลเล็ตที่ประชาชนเชื่อมั่นและรอคอยว่าตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณและการวิจัยเชิงคุณภาพจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พบค่ะว่าในกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยหรือรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีความเชื่อมั่นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม และกลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเชื่อมั่นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ในขณะที่กลุ่มรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเชื่อมั่นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ว่าการแจกเงิน Digital Wallet จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเมื่อแบ่งออกตามภูมิภาคของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะพบว่าในกลุ่มคนภาคเหนือมีความเชื่อมั่นสูงสุดคือร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ รองลงมากลุ่มคนภาคกลางร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสอง กลุ่มคนในภาคอีสานร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหก กลุ่มคนกรุงเทพมหานครเชื่อมั่นร้อยละ หกสิบแปดจุดเจ็ด และกลุ่มคนในภาคใต้มีความเชื่อมั่นร้อยละ หกสิบห้าจุดแปด ตามลำดับทั้งนี้ค่ะเมื่อแบ่งกรณีศึกษาตามอายุกลุ่มคนรุ่นใหม่ทั้งกลุ่มคนอายุน้อยคือต่ำกว่า ยี่สิบ ปีร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง และกลุ่มคนอายุระหว่าง ยี่สิบ ปีถึง ยี่สิบเก้า ปีร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสอง กลุ่มคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปร้อยละ สี่สิบสองจุดห้า กลุ่มคนอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด และกลุ่มคนอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ระบุว่าควรเดินหน้านโยบายแจกเงินดิจิทัลต่อตำรวจทางหลวงรวบหนุ่มขนยาเสพติดคาด่านพร้อมของกลางยาบ้ากว่า สองหมื่น เม็ด พลตำรวจตรีคงกิจเลิศสิทธิกุลผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามกองบังคับการตำรวจทางหลวงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมกันจับกุมนายเผ่าเทพอายุ สามสิบเอ็ด ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ เม็ดสืบเนื่องจากตำรวจทางหลวงได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมบนท้องทางหลวงในจังหวัดอุดรธานีพบรถยนต์ส่วนบุคคลยี่ห้อ Honda Civic ป้ายทะเบียนจังหวัดระยองขับมาในลักษณะที่มีพิรุธต้องสงสัยโดยด้านหน้าตัวรถค่ะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดและขอทำการตรวจค้นจากการตรวจค้นค่ะพบยาบ้าจำนวน สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ เม็ดซุกซ่อนภายในกระเป๋าหูหิ้วพลาสติกสีขาวจึงได้ทำการจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองยาเสพติดประเภทที่หนึ่งเป็นผู้ขับขี่เสพสารเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมายก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองหานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายค่ะสอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้นค่ะรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การเพิ่มเติมว่าได้รับยาเสพติดมาจากนายเบิร์ตในพื้นที่อำเภอโนนสะอาดเพื่อนำมาจำหน่ายและเสพ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News